สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าววันไร่สไตล์อีสานนะครับวันนี้ก็ได้ปลามาครับวันนี้ ออกไปบ้านแหมาครับได้ปลามาก็เลยสิมาเผานะครับก็เลยอยากมาให้ อ่าพี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับโอ้ตัวใหญ่พี่น้อง โลกว่านะครับหอบขึ้นเนี่ย หอบ ตุ้มแหหอบขึ้นเลยต้อมต้อมแหเขาหอบขึ้นเลยสิมาเผาพี่น้อง อ่ามากินนำกันนะครับเผาก็บ่ยากดอกเผาก็ได้เผาปลาก็ เขาก็จะต้องบ่ต้องถอดเกล็ดครับจะเฝ้าถอดเกล็ดเด้อ ล้างชำแหละล้างดีๆก่อนชำแหละใส่ออกนะครับใส่ออกให้เรียบร้อยปึ๊บหมด นะครับเบิ่งตัวใหญ่บ่พี่น้องชำแหละออกใส่ออกมาแล้วก็ ตะไคร้ครับบัดนี้ ตะไคร้ใบมะกรูด ยัดลงในท้องครับ ยัดลงในท้อง นะครับเอาเอาตะไคร้อ่าใบมะกรูดยัดลงในท้องจากนั้นเป็นเกลือ เกลือครับเกลือใส่ หน้าหนาเลยนะพี่น้องใส่หน้าหนาเลย นะครับใส่หน้าหนา ใส่ทั้งสองด้าน อาบเลยนะครับในสูตรบ้าบางไร่นะครับบาง บางบางที่เพิ่นก็บางเจ้าเพิ่นก็สิใส่ เนื้อห่อกระดาษกระดาษห่อนะครับอันนี้บ่ใส่กระดาษห่อแบบเอาแบบ บ้านๆเฮานะครับ อีสานบ้านๆเฮาเลยพี่น้อง ฝนตกนะครับอันนี้ อ๋อต้องใส่มือจังหน่อยครับมันจังสิ ทั่ว นะครับใส่มือจังหน่อย กลับด้านพี่น้องโอ้เบิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าซ้ำครับ นี่ครับโอ้ยก็ทั่วเลยพี่น้อง ครับห้อยไปทั่วเลย อ่ะมันต้องใส่มือจังหน่อยครับหมักจังหน่อย ที่เผาพี่น้องเผา เผาปลาปลาเผา อ่าก็ บางคนมันก็จะใส่ผงชูรสหรือรสดีใส่อีกอ่ะก็แล้วแต่นะครับเนาะใส่เกลืออย่างเดียวครับ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ขนาดเลย เดี๋ยวสิไป ดังไฟนะครับดังไฟแล้วก็ เผา แล้วก็สิ จิบน้ำจิบจิบน้ำชารอเดี๋ยวครับให้คนไปซื้อ แม่บ้านไปซื้อน้ำชาอยู่ครับกินน้ำชานำกันครับ อากาศดีพี่น้องฝนตกครับฝนตก ก็เลยอยากไปบ้านไปบ้านป่าก็ได้ได้ปลาใหญ่มากครับเดี๋ยวเผาเผาสู่พี่น้องกินเผาปลาปลาเผานะครับ เมื่อเขาก่อไฟแล้วนะครับเขาก็มาย่าง มาย่าง ย่างเบิ่งระดับไฟนะครับเด้อ ระดับไฟมันได้บ่แห้งไรก็จะใหม่เด้อ โอ้งามมาพี่น้องตัวใหญ่ครับ พร้อมกับบรรยากาศ ฝนตกลิ้นครับฝนตกลิ้น กับ ปลาเผาอันสุดแซ่บ แสนอร่อย อ่าเดี๋ยวเขาก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะ ย่างไปเรื่อยๆผมกับหน้าบ้านกับฝนตก เอามาย่างเอาบรรยากาศได้สินะครับ เราต้องควบคุมทานพร้อมนะครับนี่ เดี๋ยวถ่ายกินน้ำกันไปเรื่อยๆครับถ่ายกินน้ำกันไปเรื่อยๆ อ่ะพี่น้อง ทานเขาก็เริ่มกล้าแล้วครับเริ่มกล้าแล้วก็ควบคุมดีๆกี่เท่าขี้ยังใส่พร้อม ฝนตกครับหน้าบ้านฝนตก เอาบรรยากาศจะซื้อครับผม หน่อยป๊อกป๊อกโอ้เป็นตะนอนมวนครับกิน ปลาเผา น้ำกัน ไปบ้านแหได้มาตัวบางใหญ่เลยนี่ ทานแห้งเขาก็เอาเท่าใส่ด้วยครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบิ้งกันไปเรื่อยๆครับเบิ้งกันไปเรื่อยๆจังหวะที่ร้อนนี่เดี๋ยวเขาไปกินน้ำชากันครับ เท่าใส่ยังไง ควบคุมไฟได้ดีครับควบคุมไฟบ่ได้เลยไม่ไม่ได้กิน มันแห้งเขากับข้าวอ่ะครับมันแห้งย้ายๆออก นะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ได้ที่แล้ว โอ้หนักหลายตัวโลผมเนาะ อึ๊บอ่า สวยครับสวย ถึงสูงไหมแม่กล่องไหม เออเห็นพอได้ไหม สวยครับสวยพี่น้องให้กินน้ำบาบะไลกินน้ำกันเด้อ ครับบัดนี้เขาปีนแล้วหลังจากนั้นเขาก็เคาะ เคลียร์ เคลียร์ออกพี่น้องเคลียร์ออก เอาควบคุมต้องควบคุมไฟพร้อมเด้อ ต้องบรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกลิ้นปอกแรกปอกแรกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดี เดี๋ยวจังน้อยสิไปเอาน้ำซามาสู่พี่น้องกินครับน้ำซา นี่นะครับพี่น้องวิธีการเผาเผาปลาแบบ บ่าวบ้านไร่ สูตรบ่าวบ้านไร่ครับใส่ใส่เกลือ แต่ก็ซื่อๆครับใส่เกลือได้หลายเราถ้าผู้ใด อยากนัวเนี่ยก็ใส่ ผงชูรสได้ผงชูรสได้นะครับมีรสดีก็ได้ถ้าผู้คนอยากใส่ ข้องกับข่า โอ้ข่าเพิ่นว่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับใส่ก็ ไฟให้ได้ควบคุมไฟให้ได้นะมันจะได้หอม โอ้ยเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับพี่น้องครับ ตกบนมือครับฝน ทั้งเผาปลาทั้งนั้น อันนี้ชาเย็นพี่น้องเดี๋ยวเขากินชากินชาเย็นรอครับในระหว่างที่เผาปลา มันได้บรรยากาศนะครับ มาบันไดมา ได้ได้มันได้ฟิว ได้บรรยากาศ ช่วงนี้ก็ก็อยู่บ้านเด้อพี่น้องอยู่บ้านกักกักตัวอยู่บ้านเด้อพี่น้อง อย่าออกไปไสเลยครับโควิดกันหลายครับโควิดระบาด อันนี้ปลาอยู่อยู่สายอยู่น่าจะขวางนะครับไปเอาไปบ้านแหแล้วกัน เอามาย่างมาเผากินบ่กล้าไปตลาดพี่น้องเอ้ยโควิดหลายครับบางใดก็ได้ให้จะเป็นยังไงครับบ้านเฮา ครับแก้ แก้เสียงยังไงครับก็บรรยากาศฝนตกพี่น้อง พี่น้องมึงคัก นะครับเอากินชาเย็นร้อนพี่น้อง ปลาเผาก็ จวนนั่นแหละพี่น้องจวนจวนจวน โอ้ยลิ้นพันกันแล้วครับจวนจะสุกแล้วครับ จวนจะสุกแล้ว อากาศเย็น บ่มีน้ำแข็งใส่ ชาเย็นพี่น้อง บอกกับอากาศ <laughs> เข้ากันพี่น้องเข้ากันดีขนาด โอ้ กินผู้เดียวครับเพิ่นบ่ให้กินเป็นวงบ่ให้กินหลายคน ปลาตัวใหญ่ก็ปลาวันใดก็กินผู้เดียวเพราะว่า ซุ่มโฮมกันบ่ได้เด้พี่น้อง อืม มัน ต้องระวังไผระวังกันเด้อันก็สิกินโดยกินบ่เหมือนก็สิกิน มื้ออื่นมื้อเฮือ กินเป็นอาทิตย์เป็นเดือนหมดแล้วครับปลาตัวเดียวนี่ หัวก็สิไว้ถ้าป่น อ่าหางก็สิกิน มื้ออื่นก็จะตำป่นหัวซั่นตัวครับ นะพี่น้องกินชาเย็นไปเรื่อยครับกินชาเย็น อุ้ยพี่น้องบางคน ตกมืดมือครับพุ่นน่ะอยู่บ้านครับออกไปไสก็บ่ได้ เดี๋ยวเขากำลังเขียวครับช่วงนี้เดี๋ยว คลิปหน้าบ่าววันไร่สิลงวิธีการเอ่อ เฮ็ดเงียบนะครับเงียบ เงียบดักดักกบดักกบก็ได้ดักปูก็ได้ เข้าหมดครับ เงียบบ่าววันไร่นี่หมานครับ เงียบแบบไม่ล่าสุดบ่าววันไร่สิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ พายุนี่เขาว่ามันเข้าโดนอยู่เด้ครับพายุนี่ จวนละอ่ะเดี๋ยวทำอะไร ปีนจะข้าวพี่น้องพลิกจะข้าวก่อน เปิดเพลงกับบ่ได้เนาะเอาเปิดเพลงที่บ้านมันก็สิว่า YouTube เขาก็เปิดเพลงกับบ่ได้ฟังได้แต่เสียงดนตรี โอ้หนาวพี่น้องอากาศหนาว มาแล้วครับเด้อมาเนี่ย เอาคลิปหน้าสิลงวิธีการเฮ็ดเงียบเฮ็ดเงียบของบ่าวบ้านไร่สายอีสานแบบเวอร์ชันสองนะครับเวอร์ชันแรกก็อยู่คลิปแรกนะครับอันนี้ก็เวอร์ชันสองได้เบิ่ง เอาจวนแล้วพี่น้องนะเอาพริกอีกจังหน่อยก่อนจวนแล้วเดี๋ยวตำน้ำพริกตำหยังกินน้ำกันพี่น้อง
พอแล้ว
มามามา
ระวังคือปล่อย
เอาสุกครับเอาสุกสุกแล้ว โอ้พี่น้องอึ๊บอึ๊บ สุกแล้วครับสุกแล้ว มามามาเนี่ย โอ้ปลาเผาตัวนี้ครับแล้วมันกินรถ มันกินซีฟู้ดบ่เนี่ย มันซีหยัง
จิ้ม
เอ้ยครับคุณน่ะมันเป็นแซ่บๆด้วยนี่ มาครับเด้อเด้อบัดนี้เอาครับบัดนี้ กินแล้วบัดนี้ สุกแล้วครับสุกแล้วหลังจากที่รอกันมาตั้งโดน ฝากกันไว้นะครับเด้อช่องบ่าวบ้านไร่สไตล์อีสานนะครับกินน้ำกันฝากน้ำกันโอ้มาเบิ่งน้ำกันโอ้ลิ้นรัวเลยพี่น้องกินน้ำซ่าหลายลิ้นรัวแล้วครับบรรยากาศฝนตก